วิวข้างหน้าคือแบบเห็นแล้วหายเหนื่อยมาก โหผีเสื้อเยอะมากครับ โหย
ถ้าทุกคนกำลังมองหาสถานที่ที่ทั้งสวย ทั้งท้าทาย และให้ความรู้สึกเหมือนได้ผจญภัย ใช้เวลาในหนึ่งวัน น้ำตกโกรกอีดกคือคำตอบครับ ระหว่างทางอ่ะทุกคนจะต้องลุยน้ำฝ่าหินลื่นไต่ทางชัน แต่เมื่อไหร่ที่ไปถึงแล้ว บอกเลยว่าคุ้มค่าทุกการเดินแน่นอน และธรรมชาติจะฮีลใจเราจริง ไปครับ ไปดูน้ำตกกัน
ใครงอแงงงอแงที่สุด
ฮะ
ใคร
ใครงองแงงแงจ้ะ
แกเหรอ
มันก็ทางมันชันแล้ว
ลดน้ำหนักนะจะได้เดินได้นะ นะ
ไม่ไหวแล้วขาตอนนี้ไปหมดแล้ว
อ่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่
น้ำตกเฮ้ย
อยู่ที่จุดรอรถ
เพื่อไปเดินน้ำตกโกรกอีดก
รถ โกรกอีดกครับผม ก็ รีบกันมาก เรานี่เราเอาขนาดออกไวนะ ก็ยังมาถึงนี่
ใช่ใช่ใช่
เก้าโมงครึ่ง
ต้องเผื่อเวลานะทุกคน
ต้องเผื่อเวลา คนก็เยอะอยู่นะ
ไปแล้วรอบหนึ่ง
นี่ไปถอยสตาร์ทดอยมาหน่อย
สตันดอย แต่ว่าลืมไม้
ลืมไม้เดินป่าไม่เป็นไร ก็
ตรงนี้มีขายนะ
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเดินได้ยังเดินได้อยู่เขาก็ไม่ได้บังคับให้ใช้ไม้ตลอด
ลืมทุกสิ่งอย่าง
เออ รีบลืมทุกสิ่งอย่าง เสื้อคลุมก็ลืมเดินตัวดำยัดทีนี้ <laughs> ที่ตรงตรงนั้นนะครับเขาก็จะมีเป็นห้องน้ำนะห้องน้ำแล้วก็
แล้วก็มีร้านค้า
มีร้านค้า ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช็ค อินนะครับ ก็มีทั้งแบบ walk in แล้วก็แบบจองเนาะ วันนี้คิดว่าจะเหนื่อยไหม
เหนื่อยอยู่แล้ว
อ่า
ออกกำลังกายก็ไม่ได้ค่อย
เรียบร้อย เหนื่อยแน่นอนวันนี้
หลังจากเช็คอินเรียบร้อยแล้ว ก็นั่งรอแป๊บเดียว รถรางก็มารับมุ่งหน้าไปยังจุดเริ่มเดิน ระหว่างสองข้างทางเนี่ยบรรยากาศจะเป็นแบบชุมชนสลับกับธรรมชาติที่มองแล้วรู้สึกสบายตา บางทีก็มานั่งคิดนะ อะไรที่ทำให้เรามาเดินป่า เป็นพวกที่ชอบทรมานตัวเองใช่ไหม เก็บเสียงในหัวนี้ไว้ แล้วลองมาเริ่มเดินดูครับ
ลมพัดแบบเย็นมากเลยฮะ เย็น บรรยากาศที่เนี่ยดี เดี๋ยวให้ดูต้นไม้นะครับ คือร่มรื่นมาก นี่ยังไม่ทันได้เริ่มเดินเลยนะฮะ
มันร้อนโดนแดดแล้วมันเหมือนจะหมดแรง
อ๋อ ถ่ายรูปแล้วร้อน
ไม่ใช่ตอนนั่งรถมามันร้อน
<laughs>
เดินไปเรื่อยนะครับไม่ต้องแซงน้องนะครับเพราะด้านบนก็กลุ่มใหญ่เหมือนกันนะครับตรงนั้น พยายามไปเรื่อยๆเดี๋ยวน้องจะพาพักไปเรื่อยนะครับ
ขึ้นเยอะด้วย
โอ้โห มาถึงยังไม่ทันไรก็คือเปียกแล้ว โอ้โห ต้องก็ต้องเดินเปียกอะฮะ
ใช่
อืม ไม่เป็นไร ยังไงก็ต้องเปียกอยู่ดี
อืม
บอกแล้วลอง
ใช่ยังไม่อยากเปียก
นี่คือชุ่มไปแล้ว ไม่เป็นไร
เนี่ยถ้าเอาโทรศัพท์มาถ่ายตอนเดินบ้าง
นั่นเนี่ย อยากได้แบบมุมโทรศัพท์อีกแล้ว
ใช่
อากาศดีนะเดินง่าย
ดีที่ไม่ตาย ร้อนอยู่นะ
ร้อนเอาเรื่องเลยนะเนี่ย ทางเริ่มแคบลงเรื่อยๆแล้ว
ใช่นี่ยังไม่ถึงชั้นที่หนึ่งเลย
นี่ยังไม่ถึงชั้นที่หนึ่งเลยนะฮะ ยังไม่ถึงน้ำตกชั้นหนึ่งก็หอบแล้ว <laughs> นี่เรา พาตัวเองมาลำบากอีกแล้วใช่ไหม แต่เดินมาได้ยินเสียงน้ำตกตลอดทางเลยนะ
ใช่
คือแบบเดินมาได้ยินเสียงน้ำตกมาตลอดทางเลยเนี่ยเอานั่นไง ว้าว โอ้ ทางชันแล้ว เดี๋ยวลมเดี๋ยวแดด ต้องมีไม่สบายกันบ้างอะเจอน้ำอีก แต่ต้องมีไม่สบายกันบ้าง อุ้ยต้องเดินระวังนะเนี่ย
ใช่มันมีค่ะ
โอ้โห
อืม
ว้าว เดินดีๆนะมันมีรองเท้ามีปุ่ม โอ้ย
เดี๋ยวไม่อยาก เดี๋ยว
สุดท้ายก็ต้องเปลี่ยน
แต่ต้องเทน้
เทน้ำ ไป ก็คือน้ำเต็มเท้า เดินเสียงนี่จับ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  ไปฮะ เพิ่งผ่านน้ำตกชั้นที่หนึ่งไปเมื่อกี้ใช่ไหม ไม่แน่ใจอ่ะ
ำอืม
อ๋อยังไม่ใช่ใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเราหยุดถ่ายรูปก่อนนะครับ ไม่แต่เราจะช้านะหรือว่าอยากถ่าย
ไม่เป็นไร
โอเค นี่นะฮะสำหรับแวะถ่ายรูป
อ้าว
หาย ไปกันหมดแล้วฮะ หายครับผม และตอนนี้คือสิบโมง กว่าด้วย นี่เห็ดเห็ดแชมเปญนะ ใช่ไหม
ใช่น่ารักมาก
สวยนะ มา เดินลุยน้ำอีกแล้วอ่ะ อันนี้เราถึง
ใช่เหรออยู่
น้ำตก ไม่รู้ว่าเรียกว่าชั้นไหม อ้าย ออกมา อยู่กรุงเทพดีๆก็ดีแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเดินง่ายๆครับเดินง่ายๆใครมันบอกว่าเดินง่ายๆ มันเป็นเห็ดเหรอ
อ๋อไม่มีเห็ด
เห็ดเหรอเห็ดปะ
ไม่แน่ใจว่าคืออะไร
น่าจะเห็ด
เห็ดนะ
นะ
เจอเห็ดอีกแล้วครับผม สวยนะ อันนี้คือเหนื่อยแล้ว
สปอนเซอร์สปอนเซอร์ช่วยคุณได้ ถูกทาง
เดินมาถึงตรงนี้คือแบบ โล่งปลอดโปร่งนะ เออตรงนี้โอเคเลยอะ อืม ตรงนี้แบบโอเคเลยนะ ใช่โปร่ง ลมพัดแบบเย็นอะเนาะมันแบบ ดูไม่ร้อนอ่ะ
แต่ว่ามันไม่มีหรอก
ใช่ใช่แต่แต่หมายถึงว่าอากาศถ่ายเทไง ถึงแม้จะไม่มีลม
ไม่มีหรอก
น่าจะใช่นะเนี่ยมีน้ำตกด้วย ถึงเวลาที่เราต้องพักเลยใช่ไหม
ไปไปข้างบนนั่งเห็นต้นไม้ดิ ลงข้างล่างนี่ นั่งด้วยเออ
คนแบบนั่งพักกันเยอะเลยตรงนี้ เพราะว่าโล่งนะโล่งนั่งพักสบาย กระเป๋าก็ หนักมากน้ำล้วนๆ <laughs> หายเหนื่อยขึ้นมาหน่อย <laughs> หลังจากที่ได้พักแล้วไปกันต่อ
นี่โอเคครับหนึ่งสอง อีกทีครับ แบตเตอรี่ต่ำ
<laughs> แบบนี้ป่ะ
แบบนี้
อ่าไป
พี่สวยดีเลยพี่เขาถ่ายขาสูงมาก
เอาหลังพิงครับเห็นไหมครับนั่นแหละครับ
ตรงนี้
ขายาว
สูงร้อยแปดจ้า
นั่นแหละครับยังไงก็ เดี๋ยวไปนี่ประมาณสัก สองสามร้อยเมตรเราจะเจอชั้นหนึ่งครับ
ฮะยังไม่ถึงชั้นหนึ่งอ่ะ
ยังครับ
ที่เดินผ่านมาใช่ไหม
โอเคครับสวยหนึ่งสอง
ตอนแรกคิดว่าเดินผ่านน้ำตกมาสองที่เที่ยวผ่านไปสองชั้นแล้ว
อันนั้นยังครับ
<laughs> อันนั้นยังใช่ไหม
อันนั้นเขาเรียกเขาเรียกคลอง
อ๋อเขาเรียกของ
อ๋อเรียกคลอง ไอเราก็มั่นใจ ไอเราก็มั่นใจซะด้วย
อันนี้เพิ่งมาแค่กิโลกว่า
อ๋อกิโลกว่า
อ๋อกิโลกว่า
ทำไมเราเหมือนเราเดินมา
ต้องเดินระวังนะ
ใช่ระวัง
อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว
อ่าอีกนิดเดียว หนึ่งกิโลอีกนิดเดียว
นิดเดียวจริงนะ
อีกห้าสิบเมตรครับชั้นหนึ่ง
อีกห้าสิบเมตร
เห็นไหมร่องรอย
รองเท้า
รองเท้าขาด
ดูร่องรอยกันแล้วกันครับ
หวังว่าใกล้ถึงแล้ว
เออหลอกอยู่นั่นนะ หลอกตั้งแต่ไปยันกลับ วันนี้รอยช้างก็มานะครับเนี่ยเขาเขามาทำลาย
อ๋อรอยช้างโอ้โห
อ๋อ ด้วย
มีครับมีทุกวันนะครับ
แล้วเขาลง
เขาจะไม่ลงให้เราเห็น
เขาอยู่ข้างบนเนี่ยเหรอคะ
ใช่อยู่ตำโขกเขาแล้วครับ
เขาเดินลงมายังไงอะ
โอ้โห
ใช่เนี่ยแหละต้นขาเนี่ยเขาลง
เดิน
โอ้เก่งมาก
โอ้โห
สูงเนี่ยเขาลงมาได้เลย
ช้างเก่งมาก
ช้างแน่นอน ไม่มีลื่นนะช้างสไลด์ลงมา
เออสไลด์ลง
ไม่ไม่เขาก็เดินปกติ
อ๋อ
โอ้แต่เขาเดิน เก่งเนาะ
เขาเท้าหน้าลงแล้วเขาตูดจ้ำไว้ อีกหนึ่งร้อยเมตรครับ
ค่ะ
<laughs> ห้าสิบแล้วก็มาหนึ่งร้อย
ใช่ถึงไม่มีจริง อ๋อ
ถึงแล้วชั้นหนึ่ง
แล้วมัน
ถึงสักทีชั้นหนึ่ง อ๋อมีมีป้ายเขียนอยู่ชั้นที่หนึ่ง
ไปเดิน
เออ พักก่อนไหมมีพักก่อนไหม
นั่งพักก่อนก็ได้ครับ
พอแบบเหนื่อยมากคือสตาร์ทดอยเดินยากเหยียบหินเงี้ย ข้อเท้าพลิกได้นะ
ค่ะ
เออ
แต่มันช่วย save เราไม่ให้เราลื่น
ใช่ใช่แต่ว่าข้อดีคือถ้าเดินออกที่ลื่นๆนะอันนี้ช่วยจริงแต่เวลาเดินบนหินเนี่ย คือเดินบนหินแล้วเจ็บเท้ามากไม่มันไม่ได้ save
มันเจ็บ อืม มันไม่ save
ไม่ save ข้อเท้า วงการเดินป่าเข้าแล้ว
ออกเลยไม่ใช่
<laughs> เขาเรียกว่าเป็นพวกที่แบบชอบมาลำบากนะครับผม อยู่กรุงเทพก็ดีอยู่แล้ว เดินระวังนะ น้ำตกโอ้โห น่าเล่นน้ำเนาะ สวยระวัง อ่า โอ้ ชันมาก
โอ้ยระวัง
โอ้ยเกือบแล้วไหมล่ะ ต้องค่อยๆเดินนะ เออ อ๋อน้ำตกชั้นสองแล้ว อืมน้ำตกชั้นสองแล้ว ให้เขาไปต่อหินไว้ <laughs> ขยันเขาด้วยนะ ถึงน้ำตกชั้นสามนะครับ อืม เหนื่อยมากชันมากครับผม
เราต้องเดินทางนี้เหรอ
ใช่เนี่ยเดี๋ยวเดินต่ออย่างนี้ ถึงน้ำตกชั้นสี่แล้วครับผม โอ้โห ใจสู้จริง ถึงน้ำตกแล้วเป็นไงบ้างครับ ใจฟูไหมจ๊ะ
ใจฟู
อันนี้เป็นน้ำตกชั้นที่ห้า
โอ้เดียวค่ะ
กินข้าวเดี๋ยวไป เราต้องกินข้าวกันแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบจะเที่ยงแล้ว เอาเรื่องอยู่นะ โอ้
เดี๋ยวพักผ่อนก่อนนะครับ ใครที่จะขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งนะครับ นั่งพักผ่อนก่อนนะครับ
อ่านั่งพักผ่อนก่อน
ใครที่จะขึ้นชั้นหกนะครับ พักผ่อนก่อนนะครับ
ขอรูปไหม
เดี๋ยวแจ้ง ขึ้นไปเดี๋ยวจะไปติดตรงนี้รอคิว เมื่อยขาเปล่า
แก้น้ำเหรอ
อ๋อ
ๆเล่นได้เลยครับ
เล่นตามเหรอ
น้ำไม่ลึกครับ
เรามีพลัง
เออเติมพลังหน่อย โหตรงนี้คือคนแบบเยอะมาก โอ้โห วิวตรงนี้เห็นน้ำตกสวยมากเลยนะ โอ้โหแบบ เหมาะกับการถ่ายรูปมาก สไลเดอร์ลงมาไหม
ทำไมคิดถึงคะ
ฮะ
คิดอยู่นั่งมองแล้วก็คิดอยู่
คิดอยู่เหมือนกันเหรอ <laughs> นั่งมองอยู่คิดว่าจะมีใครสไลเดอร์ลงมาเฮ้ย
นั่นเหรอ
ไปแก้ตัวชาติได้นะ
ไปฮะ let's go
ได้เวลาออกเดินทางกันแล้วฮะ ไป
ได้เวลาฮีโร่แล้ว
ได้เวลาฮีโร่แล้ว โอ้น้ำตก สวยงาม สไลด์ลงมานี่คือเท่เลยนะ ไปแก้ตัวเลยนะ
คิดเหมือนกันเลยว่าจะมีคนสไลด์ไหม
ไม่มีหรอกเออแต่มันน่าสไลด์อะแต่มันสูงเกิน ทางแบบโคตรชันอะ มีเชือกให้
มันยากขึ้นเรื่อย
มันยากอย่างเงี้ย ทางชันเกินโอ้โห เกือบล้มไปแล้วหลายทีด้วย วงการสตาร์ทดอยเข้าแล้วออกเลย รอด้วยจ้ะ
ๆเอากล้องมาไหมเดี๋ยวถ่าย
ไอเราก็ไม่เป็นไร
ถ้าถ่ายเลยเดินขึ้นมานะ
ชีวิตเดินติดคอนเทนต์ด้วยไง
พอแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้อง ขอเออไปต่อได้เลย ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะไปลมแล้ว ตรงนี้สวยมาก พักก่อนได้ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
ต้องพักแล้วล่ะ สูงมากโอ้โห
ใช่
ร่วงลงไปเลยคือจบไปนะ
เราจะพูดทำไม ระวัง
สูงมาก
ถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปไหม
มา พิเศษไปแล้ว
หนูจับเลย
<laughs> บินหนีไม่ยอมไม่ถ่ายไม่ได้จับไม่ได้จับเลยเลยเธอ
จับเชือก
มาถึงน้ำตกอีกหนึ่งจุดแล้วครับ ได้เล่นน้ำเนาะ โอ้โห ไม่ทางชันจังเลยอะ ทางชันจนท้อแล้ว อืม โอ้โห ทางชันมาก <laughs> ต้องปิดกล้องก่อนนะฮะ เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนครับ พบคนเหนื่อยในกระตานะฮะ นั่งเหม่อเลย <laughs> ขึ้นมาทำไมฮะ ทางชันแบบชันจนท้ออะ ท้อจริง ทางแบบชันแบบชันจนท้อเลยอะ โอ้โห อีกนิดเดียวครับ อ่า สูงนี่อีกนะ เมื่อกี้เดินผ่านหน้าผาชันมากอะ พลาดนี่คือแบบไหลตกเลยนะ
เหนื่อยมาก เอาไหม
เกือบแล้วอะคือมันชันแบบชันมากอะครับ ต้องใช้เชือกอะ โห ผมว่าต้องมีคนพลาดบ้างอะ น่ากลัวจริง เออเพียงว่าต้องมีคนพลาดบ้างอะน่ากลัวจริง
ลื่นนะ
ลื่น เขาก็เลยแบบมีเชือกตรงจุดที่แบบควรจะมีไง
ปวดขามากตอนนี้
ปวดขาแบบ
เพราะกล้ามเนื้อคนเราไม่เหมือนกัน
ที่สุด ที่สุดแหละ ชันมาก ชันแบบชันมากๆเลย ข้างบนก็แบบ โอ้โหกำลังเดินลงมาเลยเพียบ
ถึงถึงมาขนาดนี้ต้องถึงอยู่แล้วแหละค่อยๆเดิน ก้าวเป็นขั้นตาม
ค่อยๆเดิน
หนึ่งกิโล
รองทางมันจะมีลายเดินอยู่นะครับ
บาดเจ็บ
ห้ามบาดเจ็บ เออ ฉันมาทำอะไรที่นี่
นี่ใหญ่เป็น เป็นอยู่
ท้อแล้ว
พอแล้วเหรอ
เอาหินใหญ่เป็นหลัก
ถึงเวลานี้ยาดมต้องช่วยแล้ว ไม่ไหว
นั่นแหละครับนั่นแหละ
ไปกันต่อครับผม ใกล้ถึงน้ำตกชั้นที่เจ็ดแล้ว ทางยังชันไม่พักเลย <laughs> รอด้วย อะไรนะเมย์
จะถึงแล้ว
โอ้โห
ว่าถึง สวยมาก
โห สวยมาก แล้วเราก็มาถึง น้ำตกโกรกอีดก ใจครูของจริงครับผม
เดินทางนี้เหรอ
ใช่ โอ้โห เชือกชันมาก โห เดินยังไงนะ โหผีเสื้อเยอะมากครับ โหย สวยจริง วิวข้างหน้าคือแบบเห็นแล้วหายเหนื่อยมาก ไปสวยมาก โอ้ยถึงแล้ว เป็นไงความรู้สึกหลังจากเห็นน้ำตก
สวยมาก สวยมาก ทำไมพูดเบาไปวะ
อ่าสวยมากครับ ทุกอย่างกำลังมาเลย รอคิวฮะ
รอคิวถ่ายรูป
โอ้เห็นครั้งเดียวพอนะ
เข้าแล้ว
เห็นน้ำตกครั้งเดียวพอแล้วโครงการน้ำตก
น้ำตกโกรกอีดกอะต้องมาเห็นธรรมชาติด้วยตาตัวเอง และเราจะได้ทุกคำตอบกับทุกคำถามที่เกิดขึ้นกับเสียงในหัว อย่ากลัวที่จะเหนื่อยครับ เพราะทุกก้าวที่เราเดินอะมันคือการเข้าใกล้ความสวยงามที่อยู่ตรงหน้า เหนื่อยได้เหงื่อไหลได้ แต่เชื่อเถอะว่าธรรมชาติอะพร้อมต้อนรับทุกคนเสมอ ไม่ว่าทุกคนจะมาเพื่อหาความสงบความสดชื่น หรือแค่หนีความวุ่นวายในเมือง แต่จะบอกไว้เลยว่าน้ำตกจะโอบกอดคุณเองครับ
ใช้เวลาสามชั่วโมง <laughs> กว่าจะเดินมาถึง ที่สุดเลยไว้แก ที่สุดของจริงอะ <laughs> บ่ายโมงครึ่ง เดี๋ยวเราจะต้องพักอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็เดินกลับ จุดรอรถ ก็น่าจะเย็นพอดี โอ้แต่ตรงนี้แดดไม่ร้อนคือเย็นมาก พี่เขาถ่ายรูปให้ดีมากเลย วิวสวยจริงคืออยากให้ใครที่เข้าน้ำตก มาเห็นด้วยตัวเองนะฮะ สวยของจริงไม่มีคำหลอกลวง <laughs> ก็จะเป็นกลุ่มเราที่จะต้องเดินลงไป <laughs> อีกประมาณสองชั่วโมง ได้รูปแล้วโอเคไหม <laughs> ได้รูปแล้วโอเคเลย
จากทางนี้เหรอ
ใช่ แต่เราต้องเดิน ผ่านน้ำลงไปช้าลงช้าสม อ่าใส่กระเป๋าดีๆไป อันตรายแน่
ใช่
ปิดกล้องก่อน เดี๋ยวน้ำมากินทั้งหมดเลย
กินไหม
วงการสตาร์ทดอยเข้าแล้วออกเลย
น้ำตาลตก
สดชื่น มีแรงหน่อย ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมง ก็ถือว่ายังทำเวลาได้ดีอยู่ เดี๋ยวพักสักห้านาทีนะ
อยากเล่นน้ำ
อยากเล่นน้ำเหรอ
เล่นไหมมันร้อนแต่ดูก่อนเนาะแต่เขาก็ยังไม่ลงมาเลยเราอาจจะเล่นทันก็ได้
อืมได้สักแป๊บหนึ่ง ชุดสุดท้ายยังไม่ลงมา
ขอดูรูปหน่อยได้ไหม
ได้จ้ะอยากดูรูปเหรอ
ใช่ นั่งอีกสักแป๊บหนึ่งค่อยเดินต่อ
อ่ะ ชมผลงานพี่เขาสิ
พี่เอาถ่ายสวยอยู่แล้ว
อืม เขาเรียกว่ารู้มุมกล้อง มาถึงจุดที่เราจะต้องพักกันอีกครั้งนะฮะ เหนื่อยมาก เพราะว่าเราเดินมา ก็สักพักหนึ่งแล้วอ่ะ คือ คือตอนเดินลงอ่ะ มันจะต้องแบบใช้มือ ช่วยด้วย ก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนลงมา แต่ก็เหนื่อยจริง
เหนื่อยเหนื่อยกว่าตอนขึ้น เพราะว่าเราต้องใช้แรงในการพยุงตัวเองลงมามันชัน
ตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกชั้นห้าแล้ว หลังจากเดินลงมา เท้าจะพัง นี่เล่นน้ำ เย็นไหมน้ำ
น้ำเย็นมากขอโทษ
เหนื่อยจริง โอ้ แช่น้ำสบาย แช่ ได้เวลากินข้าวแล้ว อะไรนะ
คือเข้าใจไหมว่าตั้งแต่ชั้นห้าลงมาชั้นมันไม่ห่างกันมาก มันก็เลยถึงเร็วแต่แกคิดว่า
อ๋อ
มันยังไม่ถึงชั้นหนึ่งหรอจะถึงทางออกอยู่แล้ว
เอาเหรอ
จะชั้นหนึ่งอะไรขนาดนั้น
คือแบบเดินเพลินมากอะคิดว่าแบบยังไม่ถึงน้ำตกชั้นหนึ่ง
แต่ดูสตันดอยก็คือกันลื่นนะแต่ว่าไม่กันเท้าเลยปวดมาก
โอ้ วงการนี้เข้าแล้วออกเลยสตาร์ทดอย สตาร์ทดอยวงการนี้เข้าแล้วคือออกเลย ไม่แล้ว เดิน
ดูเราเป็นผู้แบบเสียสละแบกเป้ให้แก
เหนื่อยมาก นี่อยากพูดเสียแบกเป้ด้วย เดี๋ยวก็ <laughs> จะเป็นลมแล้ว <laughs> ไม่รู้เป้หนักอะไรจะเป็นลมแล้วครับ ตอนนี้คิดถึงที่นอนแล้วง่วง ไม่น่าเลยชีวิตไม่น่าหาทำ
ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งเราคือผู้พิชิต
ผู้วิจิตน้ำตกโกรพี่ดอ
น้ำตกโกรกอีดกครับผม คือมาถึงตรงนี้แล้วสามารถตั้งกล้องได้ <laughs> สามารถถือกล้องได้ เพราะว่าตรงนั้นถือกล้องไม่ได้เลย ชันเกิน
นี่นี่ถือให้จะบอกว่า ใครงอแงงงอแงที่สุด
ฮะ
ใคร
ใครงองแงงแงจ้ะ
แกเหรอ
มันก็ทางมันชันแล้ว
ลดน้ำหนักนะจะได้เดินได้นะ นะ
ไม่ไหวแล้วขาตอนนี้ไปหมดแล้ว
อ่ะ พูด
คือระวังระวัง ตอนนี้ขาคือไปหมดแล้ว สตาร์ทดอยไม่เอาอีกแล้ว หาซื้อรองเท้า
ดีๆซื้อ
เดินป่า เออ เดินป่าดีกว่า ถึงแล้วครับผม
เก่งมาก
เก่งมาก นี่ ถึงแล้ว จะเป็นลม เป็นไงบ้างหลังไปน้ำตกโกรกอีดกมา
มันมีหลายความรู้สึกนะ มันมีทั้งแบบเหนื่อย เมื่อไหร่จะถึงมาทำอะไรวะเนี่ย แล้วก็สวยมาก ธรรมชาติดี เย็นเนาะ เพราะว่าเรามาช่วงที่มันแบบปลายฝนต้นหนาวแล้วอะอืม
อืมก็ดี
แต่ว่าเท้าคือไม่ไหวนั้นรองเท้าไม่ได้เลย
โอ้โห สตั๊ดดอยคือตัดกำลังมาก ออกเข้าวงการนี้แล้วออกเลย สตั๊ดดอยเข้าวงการนี้แล้วออกทันที ไม่อีกแล้ว หาซื้อรองเท้าดีๆนะรอบต่อไป ตัดกำลังมากขาเนี่ยคือแบบปวดมาก คือต้องชมตัวเองนะว่าแบบเก่งเหมือนกัน
เก่งมาก จริงๆถ้าคน
เออใครที่ไปถึงคือเก่งหมดอะ
ถ้าใครที่ใครแบบใส่สตันดอยครั้งแรกน่าจะเป็นเหมือนกันเนาะเพราะว่ามันมันจะมันมันมันก่อแน่นนะมันไม่ลื่นแต่ว่ามันจะแบบว่าเท้าเราอ่ะมันเจ็บมันมันไม่ซับเท้าเราเลยอ่ะ
อืม อืม ก็
แต่ว่าแนะนำให้ทุกคนมาเที่ยวเนาะเพราะว่าเจ้าหน้าที่บริการดีมากพี่ๆไกด์แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนน้ำตกก็คือสวยมากถ้ามาช่วงหน้าฝนน่าจะสวยกว่านี้
สวยจริง ดีนะเราเลือกมาวันเสาร์ไม่งั้นนะ โอ้โห
วันอาทิตย์ไปทำงานไม่ได้แน่เลย
เฮ้ยวันจันทร์ไปทำงานไม่ได้เลยต้องบอกอย่างนี้
เออใช่ตอนแรกเราจะมาวันอาทิตย์เนาะแต่แกเลื่อนตอนแรกเพราะว่าแกติดงาน
ใช่ ดีมาก
ดีมากที่มาวันเสาร์สุดยอด
ก็กดไลค์ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปไหน
อย่าลืมติดตามกันด้วยอย่าลืมดูด้วยนะทุกคนเพราะว่าลำบากมากเดินขึ้นไป
<laughs> อ่าโอเค
อยากให้ทุกคนได้ดูกัน
สุดจริงอันนี้คือบอกเลยว่าน้ำตกโกอีดกสุดจริง ไปแล้วไปเจอกันคลิปหน้าครับผมบาย
บ๊ายบาย